สวัสดีค่ะทุกคน มาเด้อจ่ามานี่มากิน หลานลูกมาตั้งแต่ชลบุรีจ้านี่นี่เขาก็ย่างกุ้งให้แม่กินพี่น้อง เนี่ย
ใส่น้ำปลา
เนี่ยเห็นไหม นี่ มากินน้ำกันเด้อจ้าแซ่บๆก็มีพี่น้องมาเยี่ยมนี่
ขยันแท้
มากินด้วยกันแซ่บๆเด้อพี่น้อง
อยู่แล้ว
เออเพราะน้ำจิ้ม
เอาผู้ย่านหัวกูต้ม
น้ำจิ้มบ่ได้เผ็ดเลย
สวัสดีจ้า
เรือลอย หัว
มามามาเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้อง
เอา
เนี่ย เขาแทรกอันนี้ไว้นี่นี่ เขาแช่น้ำแข็งให้เรียบร้อยนี่ยายสอนสิมีแขวยำมาดอก
ลง YouTube นำอ่ะ
โอ้ยลงยางกับสิลงกันละ
ไปลงเที่ยวนำ
น่ะ
ต้องห่วงดอก อันนี้ก็หอย
บ่กิน
สามโลร้อยเพิ่นว่า
กินแรง
แต่บ่เปิดเบิ่งแล้ว
เออมันกิน
อันโตเพิ่นจอยแม่พี่น้องนี่เพิ่นบ่คือซื้อหอยนะบักตีอากได
กินเบียร์กินได้คือบ่กิน
ตีอากอ้วนตุปุติปิอยู่นี่ นี่
เดี๋ยวย่างสิเอาน้ำจิ้มแบ่ง
แบ่งไปโดด นี่สีหยังสีหยางอหย่างนี่ กินกุ้ง
ตัวนี้ บ่ค่อยกินเค็มต้องใส่น้ำปลาอีกนะ
มึงว่ามันเข้มบ่มึงว่ามันจางบ่
เออจ้างบ่ล่ะ
จาง
เออ
ใส่แก้วกินเบียร์หันไปใส่ละแก้วก็กินมาหันไป
ใส่บ่หน่อยหนึงเอา
นี่ได้ตั้งเจ้าคออยู่นี่
ละ ใส่
ใส่งาใส่
นี่
บ่แม่นแก้วแบบนี้มันใสๆอ่ะ มันบ่มีดอกไม้บ่มีหยังเลย
เอายายก็ถือไปไหนบ่หูดอกดอกไม้ดอกแดกก็กินไปเป็นหยังอุ้ยสิไปถือล้างเอาไม้ก็ได้ตัว
มันเป็นของเขาไง
ของใครเขากินกระป๋องดำโอ้ยเนาะเอ้ยกูนี่เนาะ
เบิ่ง
อันนี้น้ำมันยังวุ้น
เอายาซิม
น้ำอีหยังก็สร้างแม่เป็นหยัง
ยาระวังเอาจังไดก็ได้
ห่วย
อืมเฮ้ย
น้ำแข็งตีมันได้ไล่ออกมา
เผ็ดบ่ บ่เผ็ด
ฮะบอกจะได้กระสร้างเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ้งน้ำจิ้มกับถ้วยบักใหญ่หนึ่ง
อืมเผ็ดมาก
เอาเฮียเวลาน้ำจิ้มก็ได้
อืม
อันนี้จะไปทางไหนเป็นเฮียซ้ายเฮียขวา
เวลากินทางนอก
คอยสิเอาเอง
เฮ็ดกินแต่เจ้าของเฮ้ย
บ้านกินทางนอก
เอาสุดแล้วหัวมันน่ะ
เขาเพราะว่า
หัวตัวนี้มันจืด
บ่แม่นเพราะว่าไอ้นี่มันเค็มมันหอยกับอันนี้มันเค็มอยู่แล้วนะเพื่อ
จะยาไปละ หอยตรงไหนเค็ม
เขาจะใส่
หอยนี่ให้จืด
ของ
ตกหอยบุกมันอันอยู่แล้ว
เออมันจืด
อืม
เนี่ยกุ้งตัวใหญ่ๆโลละสองร้อย ซื้อมาจากชลบุรีบ่อาย
กรุงเทพกรุงเทพ
โอ้สองร้อยถูกแล้วนี่
โอ้ซื้อจากกรุงเทพ ไอ
สองร้อยถูกนะตัวใหญ่
ใส่กิ๊กเลยเลยพี่น้องนี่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 
ตัวใหญ่ถูกแห้ง
นี่
ตัวนี้หน่อยยังร้อยหกสิบเลย
ใส่ถาดเลย
เห็นบ่นี่
อันนี้ตัวใหญ่จนว่า
อันสุดาเนี่ยก็เอามาแซ่ล่างกุ้งด้วยพี่น้องนี่ อันโต๊ะสิตั้งว่างอยู่พุ่นก็เอามาล่างทองเจ้าของ
เด้อ
อืม นี่แหละเขาเอิ่นวันปีใหม่สงกรานต์รวมญาติมิตรสหายทุกคน
มันหยัง
จะเอาใส่มันอ่านถ้วยมันหล่น
ตัวใดอ่ะ
จานมันหล่น
มันจะเป็นถ้วย
แบ่งแบ่งเอาไปหุ่นเลยป่ะไอ้แบ่งไปให้ลูกให้เมียโลด
อืมไม่ง่ายหรอกี
อ เต้ยก็นางกินน้ำกันนี่หลานบ่ใหญ่ดอกพวก
เหลืออย่างนี้ที่ดอกได้หลายดอกห่วงหรอกกินไปเถอะ
เจ้ากินให้อิ่มก่อนนะงาน
เอาอิ่มกันเถอะ
มาต้องห่วงดอกงานนี่กินโต๊ะ
เป็นห่วงแมวกู
เนี่ยเอาใส่ให้แมวหมดหรือไหน
สองโต๊ะ
บอกกำลังกำลัง
หัวไว้ให้แมว
นั่น
แมวกำลังออกลูก
นี่หัวมันอยู่นี่
เออเอาไว้ให้แมว
บอแมน
โอ้ยาหัวไว้แมวไหนยายสอนกินอยู่หัวมันน้ำมันมาไอ้นั่นน่ะ
หัวก็ให้มันตีน้อยยานี่
อันนี้ยังนี่
พักพักพักห้องซื่อๆ
ก็ กลางบ่กิน
แต่ว่ากำลังขึ้นหอดแมวแมวออกลูกว่าซั่นดอก
เออ โซเล่โซเล่ก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ยดนๆมาเจอกันเถอะหนึ่ง
กิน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 
<laughs> จินจินจินลูกข่อยว่า
ไปมาเสือเบี้ยอยู่
ว้า
รอใครดู ใครใส่มา
<laughs> หลานข่อยไหนจะมากินกุ้งฮะใครในตู้เย็นน่ะเต็มอยู่
ไข่ไข่มีบ่ไข่
หลานมากินกุ้ง
หลานมากินกุ้ง
โอ้จะได้จะมากินกุ้งหอยก็มากิน นี่โตบ่ออกไปเขานั่งในเธอ
ทอดไข่ไข่พวกกุ้งพวกนี้
อืม
แม่น ขอโทษกับเสียบด้วย
กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะ ถึงได้สาได้สวยเขาว่า <laughs> มวนปัสละโดนๆเธอหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ไว้ไว้ก่อน
โดนโดนยายกรเอ้ยไปขายของทำไมเนาะยากมาแท้
ไปขายของอยู่บ่มัน
ของ
ได้เฮ็ดยามไหน ฮะ
ฮะ
ได้เฮ็ดยามไหน
อ้าว
อืม อยู่นี่เองเนาะ ไอ้ต้น
ก็ได้
ได้เฮ็ดยามไหนจังได้ขาย
โอ้ เฮ็ดต้นใดถือว่าเมื่อเฮาถามหานั่นล่ะ นั่นก็ลูกขี่จักรยานไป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 หาเพชรอันขาย
ได้เบิดนะเปิดครับ
ว่าเรื่องพี่น้องน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย
เนี่ยไอ้ไม่รู้ คิดออก
ยายสอนเพจด้นดอกเฮ็ดด้นใดพี่น้องก็บ่ได้เบิ่งจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
มึกอย่างอยู่บ่
สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะ
พี่เฮ็ดสองนาทีเองนี่
อย่างมันนางเป็นอย่าง
จ๊ะฮะ อัน
เฮ็ด
มันอย่าง
นี้อันนี้เฮ็
สองนาทีเอง
แล้วเนาะเขาว่าอย่างต่ออีก
ดเฮ็ดยูทูบ
คลิปนะ
มันอย่างไปหมดแล้วน่ะ
บ่ได้เฮ็ดโดอันตัวนั้นเฮ็ดอันนั้นอยู่
เด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมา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 กินน้ำกันอีเต้ยไปแป้งใดดอกนี่
เสือเบี้ยมาเสือเบี้ย
บอก
ใส่ใส่บักมึน
มึนอยู่พุ่น
ดูเบี้ย
โอ้ย
<laughs> พี่น้องมาอีกแล้ว <laughs> พี่น้องบัดซ่องห้อง
ข่อยย่อมมือนั่นน่ะ มันไปกีฬาจากไปรู้จักไอ้เข่าแต่หึง
<laughs> เออ
บ่เห็น
ผู้เขาว่าลูกผู้ใด
บ่เห็นมันอันนั้นบ่เห็นมันอันแค่พระเวทอุ้ยสิย่อมพันมันเลย
ลูกผู้ใดนั่นแล่นไปสนามบอลคนใหญ่เขาลง
มาแล้วนี่เด้มาแล้ว มาแล้ว
มันแล่นไปถึงนั่นไปเข่าแถวในเขาข่อยแล่นน้ำกลนมัน
เออดื้อ
บัดเดี๋ยวข่อยจับออกมาเด้ออีพ่ออีแม่เอ
มันมีบ่ได้เก่งทำร้าน้มือ
เออ
ย
เฮาดอกร้านเมาหอได้
อืม
มันบ่ยอม
อืมมันบ่บ่ได้ย่านผู้ใด
ข่อยอุ้มมันไว้จังสี่มันกัน มันกับเอามือข่อยออก
ดึกไปอืม
มันก็สิไปพ่อพ่อพ่อข่อยปล่อยมันปุ๊บข่อยก็ดึงเสือมันไว้จังสี่ติ
เออ
มันก็ไล่ออก
หอนหอนแรงเหงือเปียกโต๊ะข่อยเบิด อะไร
เอ้ยเอาน้ำให้หลานเนี่ยน่ะ
ฮะ
พาไปมึงยังสัญญาของเขา
เออเปิดเอาในตู้เย็นลูก
ไปไหนเอาหนมมาให้ป้ากินเลย
เดี๋ยวยายหลายเอาไหนมาเปิดที่หล่ะในตู้เย็นอ่ะ
มีหนมไหม
เออสำหรับคลิปนี้แค่นี้ได้อจ้าเด้อสุขุสุขคนสมองสวรจะถือสาเด้อ ขอบพระคุณหลายๆได้อจ้าผู้มาติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่ายายสอนกับตีตามใหม่แล้วเด้อค่ะเด้อ โอ้ยเสียงขวดดังกองแข็งกองแข็งพี่น้อง
มีไปเก่งทำร้านเฮาดอก